ถ้าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนผมนะครับ คุณก็จะเชียร์บอลได้มันขึ้นในบรรยากาศแบบนี้ครับ แฟนเชลซีเปลี่ยนสีสักนิดนึงแฟนแมนซีล่ะ สีฟ้าก็มานะครับ
แมนยูล่ะ
แมนยูทีมอะไรพี่ดิวิชั่นไหนเนี่ย สวัสดีครับแอบบอกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับหลอดไฟที่เปลี่ยนสีได้ถึง 16 ล้านเฉดสีครับ ที่สำคัญคือติดตั้งง่าย ควบคุม control ง่าย แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยแค่ 490 บาทเท่านั้นเองครับ นี่คือหลอดไฟอัจฉริยะหรือว่า smart light ที่มีชื่อว่า WIZ ครับ ในทางสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับ lighting หรือว่าไฟเนี่ยมันมีผลต่อคุณภาพชีวิต แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกครับ นั่งเล่น กินข้าวทำงาน นอนใช่ไหมครับ บางคนเนี่ยอยู่ในคอนโดซึ่งมีพื้นที่จำกัด เขาเองเนี่ยใช้พื้นที่หนึ่งพื้นที่สำหรับการทำหลากหลาย activity ด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองคิดตาม common sense นะฮะ กิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันก็ควรจะมีไฟรองรับที่แตกต่างกันครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะสมมติว่าตอนเช้ามาคุณกินข้าวเราต้องการไฟแบบหนึ่งพอเราทำงานอ่านหนังสือก็ต้องการไฟอีกแบบหนึ่งนะครับตกเย็นหน่อยเราจะดูหนัง Netflix ก็อยากจะได้แบบสลัวๆทึมๆหน่อยนะครับหรือบางคนอยากจะนั่งสมาธิ ทำโยคะอะไรแบบนี้นะครับจะเห็นเลยว่าแต่ละ activity เนี่ยมันต้องการไฟที่ไม่เหมือนกันเลยครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแบบเดียวเลยมันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับดังนั้นแล้วการออกแบบไฟเนี่ยมันมีผลต่อเราเป็นอย่างมากเลยละครับ หลอดไฟแบบที่เปลี่ยนสีได้ก็เลยถูกสร้างขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะตอบการใช้งานเราแล้วเนี่ยมันสามารถ entertain เราได้ด้วยนะครับผมเองคิดว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยหรือว่าอาจจะมีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับกับ smart light แบบนี้เนี่ยที่เปลี่ยนสีได้ปรับความสว่างได้เพราะว่าก็มีหลายแบรนด์ในท้องตลาดให้เลือกกันนะครับแต่วันนี้ที่ผมมารีวิวเนี่ยก็เป็น smart light จาก WIZ ครับซึ่งเขาแตกต่างจากแบรนด์อื่นครับ ข้อแรกนี่คือเขาเป็นแบรนด์คุณภาพนะครับซึ่ง WIZ เนี่ยก็เป็นของบริษัท Signify ที่เป็นเจ้าของบริษัท Philips นั่นเองนะครับหลอดไฟเนี่ยเขาจะมีมอก.นะครับมีการรับประกันเป็นอย่างดีแล้วก็เวลาที่เราทำการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการค้างสั่งการไม่ได้ด้วยนะครับหลังจากที่ผมได้ลองเชื่อมต่อกับทางสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างจะเสถียรเลยนะครับส่วนข้อที่2ก็คือเรื่องของความสะดวกสบายในการติดตั้งนะครับหลังจากที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถที่จะเสียบหลอดเข้าไปได้เลยโหลดแอปมานะครับแล้วก็ setup เท่านี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องมี hub ตัวกลางให้วุ่นวายเลยครับ เฮ้ย ซาร่าโอ้ยซาร่าติดโควิดไม่ได้ลง คือผมว่านะครับการที่เรามีไฟที่เปลี่ยนสีได้แบบนี้เนี่ยมันก็รองรับการใช้งานแบบหลากหลายกิจกรรมเลยนะครับแล้วก็รวมถึงกิจกรรมที่แบบ entertainment ด้วยนะครับซึ่งเนี่ยฮะผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาแบบนี้แล้วก็เชียร์บอลได้มันขึ้นแบบโอ้โหอรรถรสมากขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนผมนะครับคุณก็จะเชียร์บอลได้มันขึ้นในบรรยากาศแบบนี้ครับหรือถ้าเกิดว่าแฟนเชลซีนี่เปลี่ยนสีสักนิดนึง นี่ก็เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ได้นะครับแฟนแมนซีล่ะ สีฟ้าก็มานะครับหรือใครที่ดูบาส NBA ครับนี่บอสตันเซลติกครับผม
ไปบาสทำไมอ่ะแมนยูล่ะ
ฮะ เอ้า แมนยูทีมอะไรพี่ดิวิชั่นไหนเนี่ย
ทีมฟุตบอลแมนยู
อ๋อแมนยู สีแดงใช่ไหมโอ้มันแดงมันซ้ำกับลิเวอร์พูลแล้วไงพี่ก็ต้องให้ทีมแชมป์สิแต่ไม่เป็นไรฮะนี่ สำหรับเด็กแมนยูนะครับเรา save โอเล่เหมือนกัน โอ้ยมานี่ นอกจากนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเรานัดเพื่อนมารวมตัวกันแล้วก็มีกิจกรรมอย่างเช่น เล่าเรื่องผีหลอนๆกันนะครับเราก็อาจจะลองเลือกไฟดูนะให้มันเข้ากับบรรยากาศ สมมติเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วเราก็ไปปรับความสว่างของมันครับนี่ลดลงให้มันดูหลอนๆหน่อยนะครับแบบนี้ เขามีอะไรให้เล่นอีกนะครับเรามาดูครับพอเราเลื่อนมามันจะมีโหมด dynamic นะครับซึ่งอันนี้คือเป็นไฟแบบเคลื่อนไหว แล้วเขาก็จะมีการเซตธีมไว้ให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสมมุติว่าเรามีปาร์ตี้ตืดๆกันนะครับนี่เราเลือกเป็นแบบปาร์ตี้นะครับก็จะเห็นว่าไฟมันกระพริบเปลี่ยนสีได้เองเลยนะครับปรับความสว่างหน่อยจะได้เห็นชัด นี่ตรงนี้จะมีรูปเต่ากับกระต่ายนะครับซึ่งกระต่ายนี่ก็คือไฟเปลี่ยนไวเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเต่านี่ก็คือค่อยๆเปลี่ยนนะบรรยากาศเนิบๆอาจจะเป็นจังหวะที่เราเต้นกันแบบ slow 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 แล้วนะครับ ลองกดให้ดูอีกสักอันนึงนะครับสมมุติว่าเป็น คริสต์มาสแล้วกันนะฮะเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะฮะแดงเขียว Jingle Bell มาเลยครับนี่เราเปลี่ยนเป็นกระต่ายก็จะเห็นว่ามันสลับ แดงเขียวไวขึ้นนะครับนี่ก็สามารถเอาไว้เซตในออฟฟิศอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับใช้ได้หลากหลายเลยแหละครับ ทีนี้เรามาดู product ของเขาบ้างนะครับซึ่งจริงๆมีรูปแบบเยอะแยะมากมายเลยครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละตัวเลยนะครับแบบแรกเนี่ยเป็นหลอด LED ธรรมดานะครับที่ให้แสง Warm White to Cool Daylight ครับก็คือแสงเหลืองแสงขาวแสงขาวอมฟ้า นี่คือสีแบบ basic เลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วไปแบบเน้นฟังก์ชันเลยครับ ซึ่งหลอดแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบขายแยกหลอดเดียวไปเลย หรือว่าคุณจะซื้อแบบ starter kit ที่ ready to use เลยก็ได้นะครับ กล่องนี้เนี่ยเขาจะให้มา 2 หลอดนะครับ แล้วก็แถมรีโมทควบคุมมาด้วยครับ ซึ่งตัวรีโมทเองเนี่ยก็เผื่อไว้สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าแม่บ้านที่ไม่สะดวกจะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะทำให้การควบคุมเนี่ยง่ายขึ้นครับ ซึ่งผมแนะนำว่าใครอยากจะลองเนี่ยให้เริ่มจากเซตนี้เลย ราคาคุ้มค่าทีเดียวครับ แบบที่ 2 คือหลอด LED เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นหลอดแบบ 16 ล้านเฉดสีเลยละครับ โอ้อันนี้entertain กันสนุกสนานเลยครับ ส่วนแบบที่ 3 จะเป็น LED strip นะครับ หรือว่าไฟเส้นก็จะมีขนาด 1 เมตร แล้วก็ 2 เมตรครับ สามารถเอาไปติดตามแนวผนัง หลังโซฟา เคาน์เตอร์ครัว ซ่อนไว้ใต้บาร์บนฝ้า ใน built-in ในตู้เสื้อผ้าโอ๊ตได้เยอะแยะเลยนะครับ เป็นแบบไฟหรี่ไฟซ่อน indirect light ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยังมีแบบเป็นไฟดาวไลท์ด้วยนะครับ ก็จะมี 2 ขนาดด้วยกันคือ 4 นิ้วกับ 5 นิ้วครับ และสุดท้ายก็จะมีเป็นพวก accessory ต่างๆนะครับ เป็นแบบของเล่นเสริมหนุกๆนะครับ ก็อย่างเช่นพวก motion sensor เอาไว้คอยจับการเคลื่อนไหวนะครับ เวลาสมมติมีใครเดินผ่านปุ๊บ ไฟมันก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับ เราอาจจะติดไว้ตามทางเดินตอนกลางคืน สมมติเวลาไปเข้าห้องน้ำหรือว่าตามบันไดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้งไฟไว้ทั้งหมดหลาย ๆ จุดในห้องนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการ setup เนี่ยมันยากง่ายแค่ไหนครับ ซึ่งจริงๆมันง่ายมากครับ การติดตั้งก็เริ่มจากเราไปโหลดแอปก่อนเลยนะครับ ซึ่งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เข้าไปที่ Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Wizconnected ครับ กด Install ไปเลยครับ พอโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นหน้าตาโลโก้แอปพลิเคชันเขาเป็นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยจ้ะ กดเบาๆนะ เดี๋ยวเจ็บ จากนั้นก็กด create a home นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อบ้านของเราไปเลยครับ จากนั้นก็กด add room นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกห้องที่เราได้ทำการติดตั้งหลอดไฟไว้นะครับ ซึ่งของผมก็เป็น living room ครับ ซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยนชื่อห้องก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็จะมีปุ่ม add a device นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอุปกรณ์ของ Wiz เขาเนี่ยมีให้เลือกเล่นหลากหลายเลยครับ แต่อันนี้เราก็เลือกเป็น light หรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เรากรอกรหัส Wi-Fi นะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อ จากนั้นก็จะเข้าสู่การ pairing นะฮะ หรือว่าการค้นหาหลอดไฟแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกันครับ ซึ่งเขาจะมี 2 รูปแบบคือ Smart Pairing กับ Manual Pairing นะครับ Smart Pairing ก็คือเป็นการเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีการติดตั้งพร้อมกันหลายหลอดนะครับ มันก็จะหาทีเดียว หากันจนเจอเลยนะครับ แต่ในขณะที่ Manual Pairing นะฮะ ก็คือเป็นการค่อยๆทำแบบ Manual ไปทีละหลอดครับ ซึ่งก็จะใช้เวลานานกว่าครับ อันนี้เราก็เลือกเป็นแบบ Smart Pairing ไปได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาก็จะเห็นว่าเขามีขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะฮะ อันแรกก็คือบอกว่าให้ปิดไฟก่อน จากนั้นก็ทำการเปิดไฟครับ เราค่อยแท็บไปที่ปุ่ม Start ครับ แล้วมันก็จะทำการค้นหาหลอดไฟของเราครับ เจอไหมครับ เจอไหมนะอ๋อเจอแล้วนี่ไง มันจะขึ้นเป็นไอคอนแบบนี้ขึ้นมานะครับแหมรวดเร็วทันใจง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งมีจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก่อนเลยก็คือตั้งแต่เราเปิดแอปมาเนี่ยรู้สึกไหมครับว่าแอปมัน user friendly นะฮะคือใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็ interface มันไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวายเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีปุ่มหนึ่งฮะที่เขียนว่า warm ไว้อยู่นะครับ กดไปดูเลยครับ มันจะเข้ามาที่หน้าโหมดนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้โห มันมีโหมดหรือว่าประเภทของไฟให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยละครับ ในส่วนของโหมดแรกก็จะเป็นไฟแบบ basic พื้นฐานนะครับสำหรับการใช้งานปกติทั่วๆไปเลย Daylight Cool White อันนี้ก็คือไฟเหลืองหรือว่าไฟขาวนะครับ Night Light ก็คือจะเป็นไฟที่แบบสลัวลงมาหน่อยนะครับ ลงมาอีกหน่อยก็จะเป็นแถบที่เราสามารถเลือกอุณหภูมิแสงได้เลยนะฮะว่าอยากจะให้เป็นเหลืองหรือว่ามาทางโทนขาวนะครับ พอเราเลื่อนลงมาอีกนิดนะฮะก็จะเห็นว่ามันเริ่มเป็นโหมดของไฟที่แบบสนุกสนานมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตรง custom อันนี้ก็คือเป็นแผงสีเนี่ยนะฮะ 16 ล้านเฉดสีที่เราสามารถเลือกจิ้มได้เลยนะครับว่าเราอยากจะได้สีแบบไหนครับ พอเราเลื่อนลงมาอีกหน่อยจะเจอกับไฟโหมด dynamic นะครับหรือไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งเขาจะมีการคิดธีมเบื้องต้นมาให้เราแล้วนะ เช่น Party Spring Summer Forest อะไรแบบนี้นะครับ คุณก็ลองกดเล่นดูได้เลยละครับ และนี่ก็คือวิธีการ setup ครับ การติดตั้งเบื้องต้นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยล่ะครับ
Doopy-doo-bo-um-bo-we-da-dum, ba-dum, ba-dum, doopy-doo-bo-um, ba-dum, ba-dum, doopy-doo-bo-um-bo-we-da-dum.
ขอกลับมาเล่าการใช้งานของตัวรีโมทที่ผมมีเกริ่นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ โดยที่รีโมทเนี่ยมันก็จะแถมมากับตัวกล่องแบบ ready to use แบบนี้นะครับ เป็นแบบแพ็คสุดคุ้มเนี่ยแหละครับ วิธีการใช้งานก็คือเข้าไปที่แอปได้เลยนะครับ โดยที่เรากดไปที่ Wiz Mode นะครับ นี่กดเลย จากนั้นเขาจะให้เอารีโมทมาแล้วก็กดปุ่ม on 3 ครั้งนะครับ 1 2 3ได้แล้วครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าแค่นี้ก็ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับ เท่านี้ครับเราก็จะสามารถบังคับผ่านรีโมทได้แล้วนะครับ โดยที่รีโมทเนี่ยมันก็โอ้ simple มากๆ มันจะมีปุ่ม on off นะครับ นี่ปุ่มเปิดก็คือสีฟ้าแบบนี้ มีปุ่มรูปพระจันทร์อันนี้คือเป็น night mode นะครับ แล้วก็เลข 1 2 3 4เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการ save รูปแบบของไฟที่เรา save ไว้เป็นเหมือน favorite ของเรานะฮะ เช่นยกตัวอย่างง่ายๆพอเรากดเบอร์1เนี่ยก็อาจจะเป็นไฟสำหรับการทำงานเบอร์2นี่ไฟสำหรับตอนจะเชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะ เบอร์3เป็นไฟสำหรับตอนเล่นโยคะอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเรา save ไว้แบบนี้แล้วเรามากดปุ๊บไฟมันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยละครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีบวกลบแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นการปรับระดับความสว่างครับ ใช้งานง่ายมากครับ มีอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือโหมด Scenes หรือที่แปลว่าฉากนั่นเองนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยอธิบายง่ายๆ ให้เราจินตนาการห้องเราเป็นเหมือนฉากในหนังครับ ยกตัวอย่างว่าสมมุติผมอยากจะออกแบบไฟในห้องให้มันมีความหว่องฮะก็เลือกไฟให้แต่ละจุดเนี่ยเป็นสีต่างๆ ตามที่เราต้องการเลย แล้วเราก็สามารถจะเก็บรูปแบบไฟแบบนี้เอาไว้ได้เลยนะครับเผื่อวันหลังเกิดอยากจะมีความหว่องขึ้นมา ก็กดเรียกมาได้เลยครับ ซึ่งวิธีการ create scene ก็คือนี่ฮะเรามาที่หน้าโหมดของเขานะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็เลือกห้องครับ จากนั้นก็กดที่กล้องถ่ายรูปครับ เสร็จแล้วเราก็นี่ ถ่ายรูปนี้นะครับ เราก็ให้เราทำการกด save เอาไว้ครับ หลังจากที่เรา save ไปแล้วนะครับ เกิดว่าวันหน้าเนี่ย เราเปลี่ยนไฟเป็นรูปแบบอื่นอยู่ เราก็แค่กลับมาที่หน้า scene นี้นะครับ แล้วเราก็กด play ครับ ป๊าบ นี่เราก็จะเห็นว่าไฟด้านหลังมันจะเปลี่ยนเป็นความหว่องแบบที่เราเคย save ไว้เลยแหละครับ นี่เป็นไงฮะ smart มากๆเลยนะครับ มาถึงเรื่องการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ที่หน้ากล่องเขาก็จะมีเขียนเลยว่าคุณสามารถสั่งการผ่าน Google Assistant Alexa หรือว่า Siri ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองสั่งการให้ดูครับ Turn off all the lights แม่อย่างคูลเลยครับ และนี่ก็คือหลอดไฟ Smart Light จาก WIZ นะครับ ซึ่งใช้งานง่ายสะดวกราคาดีๆนะฮะ สามารถเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยน mood เปลี่ยน feel ของคุณได้นะฮะ ก็อาจจะทำให้วันที่น่าเบื่อของคุณเนี่ยเป็นวันที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็จะช่วยให้การทำกิจกรรมหรือว่า activity ต่างๆของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นด้วยครับ นึกถึง Smart Light นึกถึง WIZ นะครับ และนี่ก็คือแอบบอกออกแบบ EP นี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วฮะ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูอะไรหรือไปรีวิวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel Gapthanavate ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ